สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยที่เป็นเกร็ดความรู้ทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับทหารฝ่ายเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 2 กันว่าทำไมนะครับนายทหารเยอรมันโดยเฉพาะนะครับผมนายทหารระดับสูงๆเนี่ยมีจำนวนไม่น้อยเลยที่มีแผลเป็นรอยบากอยู่ตรงบริเวณใบหน้าและพวกเขาเนี่ยนะครับผมก็ภาคภูมิใจนะครับผมและชอบในแผลเป็นของพวกเขามากๆเลยนะครับเรียกได้ว่ามียุคหนึ่งเนี่ยเป็นเทรนด์เลยนะครับผมของพวกชนชั้นสูงเยอรมนีที่ต้องมีรอยบากแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยลองทายกันดูก่อนนะครับผมว่าเอ๊ะคำตอบเนี่ยคืออะไรแน่ซึ่งในระหว่างที่กำลังพิมพ์ทายคำตอบกันอยู่เนี่ยนะครับเราก็มีสิ่งดีๆมาฝากทุกคนกันนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปของเราเนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ1ปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับโอเคนะครับผมถ้าทายคำตอบกันเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังนะครับผมว่าทำไมนะครับผมนายทหารเยอรมันระดับสูงเนี่ยถึงได้ชอบมีแผลเป็นอยู่บนใบหน้ากันซึ่งผมเชื่อว่านะครับผมหลายคนเนี่ยก็น่าจะทายว่ามันเป็นแผลเป็นนะครับผมจากการผ่านการรบมาหรือเปล่าเหมือนว่าแบบใครมีแผลเป็นเนี่ยก็แปลว่าคนนั้นเนี่ยนะครับผมได้เคยผ่านศึกผ่านสมรภูมิมาแล้วซึ่งคำตอบตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็เหมือนจะ make sense ที่สุดนะแต่จริงๆมันไม่ใช่ไอ้รอยแผลเป็นบนหน้าของพวกเขาเนี่ยนะครับผมมันจะถูกเรียกว่า รอยฟ้าผ่านะครับผมหรือว่า smite แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมศัพท์ที่เขาเอาไว้เรียกรอยแผลพวกนี้อย่างเป็นทางการเนี่ยมันคือ Menser Scars นะครับซึ่ง Menser เนี่ยคืออะไรนะครับผม Menser เนี่ยมันคือกีฬาประเภทหนึ่งนะครับผมที่ถูกนิยมนะครับผมเล่นกันในทวีปยุโรปนะครับผมตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ 19 นะครับผมดูประมาณปี 1800 จนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับมันคือกีฬาอะไรนะครับผม Menser เนี่ยมันคือกีฬาฟันดาบนั่นเองนะครับผมหรือว่า Academic Fencing ใช่แล้วครับทุกคนรอยแผลเป็นเหล่านี้เนี่ยมันคือรอยแผลเป็นจากการผ่านการเล่นกีฬาฟันดาบและถูกฟันมานั่นเองเพราะว่าถ้าพูดกันถึงกีฬาฟันดาบเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับผมที่เราเห็นกันในโอลิมปิกเนี่ยนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยนะครับผมก็จะใส่เครื่องป้องกันกันอย่างแน่นหนาตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปในสมัยก่อนเนี่ยนะครับผมไอ้การฟันดาบเนี่ยก่อนที่มันจะเป็นกีฬาเนี่ยนะครับผมการ dueling กันเนี่ยมันก็คือการประลองฝีมือดาบกันถูกไหมก็เรียกได้ว่าเป็นอันตรายนะครับผมใช้ดาบจริงๆและอาจจะถึงขั้นนะครับผมเอาชีวิตกันได้เลยด้วยซ้ำการป้องกันของการดวลดาบในยุคโบราณเนี่ยนะครับผมมันจึงไม่ค่อยมีแต่พอนะครับผมมาเริ่มเป็นกีฬาแล้วเนี่ยก็เริ่มมีการนะครับผมลดความอันตรายของดาบที่เอามาใช้เป็นดาบที่ใช้ทางการกีฬาบ้างนะครับแล้วก็เริ่มมีการใส่เครื่องป้องกันบ้างแต่ถึงแม้ว่านะครับผมจะเป็นดาบที่ใช้ทางการกีฬาก็ตามเนี่ยอย่างในช่วงประมาณปี 1800 ถึง 1900 เนี่ยนะครับผมมันก็ยังมีความอันตรายมีความแหลมคมอยู่นะครับถึงจะไม่ได้อันตรายแก่ชีวิตแล้วแต่ก็สามารถนะครับผมสร้างบาดแผลอุกฉกรรจ์ให้กับอีกฝ่ายที่โดนฟันได้และในยุคช่วงศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 เนี่ยการใส่เครื่องป้องกันจากกีฬาเมนเซอร์นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนปัจจุบันนะทุกคนดูจากรูปนี้ได้เลยนะครับผมนี่บริเวณใบหน้าเนี่ยนะครับผมมีเครื่องป้องกันนะครับผมที่เป็นแค่อุปกรณ์คล้ายๆแว่นที่เอาไว้แค่กันลูกตากับจมูกเฉยๆที่เหลือคือเปิดหมดเลยจึงไม่แปลกนะครับผมที่นักกีฬาที่เล่นกีฬาประเภทเมนเซอร์เนี่ยจะมีรอยบากเป็นบาดแผลบนใบหน้าแบบนี้ซึ่งเรียกได้ว่านะครับผมไอ้กีฬาประเภทนี้เนี่ยมันเนี่ยนะครับผมดันเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆในหมู่นักศึกษามหาวิทยาลัยของเยอรมนีในช่วงนั้นซึ่งเรียกได้ว่านะครับผมคนที่ศึกษาในมหาวิทยาลัยในตอนนั้นเนี่ยก็นะครับผมล้วนทั้งล้วนเนี่ยเป็นชนชั้นสูงเป็น elite ทั้งนั้นและส่วนใหญ่พวกลูก elite เหล่านี้เนี่ยเมื่อเรียนจบมหาวิทยาลัยออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมส่วนมากก็จะทำงานในสายงานราชการไม่ว่านะครับผมการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐต่างๆหรือส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปเป็นทหารต่อนั่นเองนะครับซึ่งพอนะครับผมเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เป็นใหญ่เป็นโตกันหมดแล้วนะครับผมเป็นนายทหารระดับสูงกันทั้งนั้นเลยนี่เนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับผมเราถึงเห็นนายทหารระดับสูงหลายๆคนของกองทัพเยอรมนีในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยถึงมี รอยบากที่หน้านะครับผมและพวกเขาเนี่ยภูมิใจเป็นอย่างมากเลยเพราะว่ามันเป็นเครื่องบ่งบอกนะครับผมสถานะของพวกเขาไงว่าเฮ้ยเนี่ยกูมีตังค์นะเว้ยกูเป็น elite นะเว้ยกูถึงเรียนกีฬานี้ได้กูถึงเล่นกีฬานี้ได้แล้วยิ่งพอมีแผลบนหน้านะยิ่งแผลเวอะๆแผลเยอะๆเนี่ยมันยิ่งสื่อให้เห็นว่าเขาเนี่ยเล่นกีฬาประเภทนี้กันมามีประสบการณ์นานแล้วพอผ่านศึกมาอย่างโชกโชนและยิ่งบวกกับเหตุผลที่ว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับผมเยอรมนีในตอนนั้นเนี่ยก็ได้ทำการนะครับผมแบนกีฬาเมนเซอร์ออกจากมหาวิทยาลัยทั้งหมดนั่นเนี่ยนะครับผมยิ่งทำให้นายทหารที่มีรอยบากบนหน้าเนี่ยเหมือนกับเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับผมที่จะมีแผลเป็นแบบนี้ยิ่งทำให้มันดูยกระดับขึ้นไปอีกนะครับผมซึ่งนอกจากเยอรมนีในตอนนั้นเนี่ยมันยังมีประเทศอะไรอีกนะครับผมที่เขานิยมนะครับผมแล้วก็ภาคภูมิใจในรอยแผลเป็นแบบนี้กันนอกจากเยอรมนีเนี่ยก็จะมีพวกออสเตรียนะครับผมที่มีมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกและก็มีอีกที่หนึ่งนะครับผมนั่นก็คืออังกฤษนั่นเองนะครับผมคนอังกฤษเนี่ยก็ค่อนข้างจะนิยมรอยแผลเป็นแบบนี้กันโดยเฉพาะนะครับนักศึกษาที่เรียนในมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดในตอนนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นชนชั้นสูงเหมือนกันนะครับซึ่งเขาก็ได้บอกว่าไอ้กีฬาอันนี้เนี่ยมันเป็นกีฬาที่ต้องใช้ความกล้าระดับสูงเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่เราเนี่ยนะครับผมต้องยืนสู้กับศัตรูเนี่ยนะครับผมประจันหน้ากัน1ต่อ1แบบระยะประชิดหนีไปไหนไม่ได้นะครับผมแล้วถ้าเกิดเราโดนตีเนี่ยเราก็ต้องยืนให้เขาตีถ้าวิ่งหนีเนี่ยนะครับผมเราก็จะกลายเป็นคนขี้ขลาดไปมันจึงเป็นกีฬาที่สอดคล้องนะครับผมกับภาพลักษณ์ของทหารเยอรมนีในตอนนั้นมากๆเลยนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับผมคนที่มีรอยแผลเป็นแบบนี้เนี่ยดังๆเนี่ยก็มีอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะครับผมที่เป็นนายทหารในกองทัพเยอรมนียกตัวอย่างเช่นนะครับผมนายเอิร์นส์ คาลเทนบรูเนอร์ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ SS ระดับสูงในออสเตรียนะครับหรืออย่างคนนี้เลยอดีตผู้บัญชาการ SA อย่างเอิร์นส์เริมหรืออย่างอีกคนเนี่ยนะครับผมที่มีความโด่งดังมากๆในหน่วย SS เหมือนกันนะครับผมอย่างออตโตสกอร์เซนีอดีตผู้บัญชาการกองพลน้อย SS Panzer ที่ 150 และอีกมากมายหลายคนเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่านะครับผมเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยว่าเอ๊ะทำไมนะครับผมทหารเยอรมนีเนี่ยเขาถึงภาคภูมิใจในรอยบากบนหน้าของพวกเขาจังทางเราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณครับ